นี่จะเป็นสวนของเจ้าของผู้ชายที่เสียชีวิตเนาะก็ย้ายไปไหนบางคนผู้ที่อ่าอดีตีพี่น้องจากฝั่งลาวแล้วก็ฝังมาสม บ้านล้างเงินขายหมูบ้านซ่วันล้างก็ไม่มีคนอยู่น,น,น่าเชืน สบายดีเนาะเอฟซี MC, พี่น้องจากฝั่งลาวฟัลงไทยนส์และ,ะต่างประเทศจะพาพี่น้องมาชมหัวบ้านหัวบ้านล้างหลังเดียวให้หัวบ้านาทุกนเส็จไม,ม่มันอยู่มานานแสนนานนี่นี่ก็คือหัวบ้านขอเจ้าเนาะแต่ว่าไม่มีคนอยู่นานเกืบห้าหกสิบปีแล้วทุกคน ในบ้านล้างท้ายหมู่บ้านก็ไม่มีคนอยู่คนอ็โพล่ยบไปอยู่ที่อื่นเทุนคน กลัวหลอนเนาะเป็นบ้านอาคา,ารชั้นเดียวจะแอมด้วยไม้ยันด้วยสารสีให้ชีดุพวกมีใครกี้ากายอยู่ที่นี่ปะล้างเกือบประมาณ5้าสิบหกสปีเนาะนี่ก็คือทางเข้าหมู่บ้านทุกคนแล้วเขาเอิ้นซอยเนาะซอยในหมู่บ้านนี่ละทุกคนเนาะ ใหม่เก่าก็มีคนอยู่เลทุกคนมีอยู่เพ่ว่าทำให้อาคารมีคนอยู่ีนใ่ใกล้คนย้ายยุคี้ไปอยู่ที่อื่นเนาะสมัยก็มีสมัยเก่ามีคนอยู่ก็ปลูกไม้ใส่ปลูกอ่าว่าไม่กินมากพุ่งก่อนคมตรงนี้ซอมน้ำสร้างไม่มีเลยทุกคน ผมบรรลุนักทีก็มีคนอยู่แต่สมัยนี้เขาหนีไปหมดแล้วเพราะว่าทางซอยตัวนี้ที่สมัยเกา่าเที่ยวไปทเที่ยวมากลางคืนก่อนประมาณเป็นทุ่มสองก็มีคนต้อนอนอยู่แล้วเพราะว่ามันเงียบสงัดก็กลัวกันทั้งนั้นทุกคนสมัยเก่าก็มีคนอยู่หนึ่งครอบครัว บ้านอื่นนะเพื่อนน่าจะประมาณน่า60ปีแล้วย้าไปนั่นส่วน,นว่าส่วนใหญ่ก็กเจ้าก็วางไว้ส่วนใหญ่หก็มอบให้เองยังต้องทางบ้านทางบ้านดนข้าวบุมีใครกล้ามาอยู่เพราะว่ามันหลอนน่ากลัวนอกจากคนจไทำบรรยากาศ คลายขำยมแรงหนึ่งโมงคลายขำยมเย็นยมแรงหรือประมาณสองทุ่มสามทุ่มคนก็ไม่กล้าเที่ยวเส้นนี้นะคนก็เปไปเที่ยวเส้นใจกลางของหมู่บ้านเน,นอะกหมู่บ้านเพราะว่ามันเป็นสุนเผ่าโอยํำม,มาก็สุดหลายก็จะไปให้ไปหน้าไปอยู่ที่อื่นย้ายไปอยู่ที่อื่นเพราะว่ากลัวกัดโดนผีหลอก มีบรรยากาศเดี๋ยวเาจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศตัวที่บ่อที่ก้าเจ้าสมัยกัจเจอยังอยู่เนาะเจ้าก็มีพวกม่วงใสแล้วก็มีปวกของไม้ขึ้นมากเนาะมีต้นม่วงหินมะผร้านและก็ม่วงเขียวเสวยแล้วก็ มีมกักกะถินเนาะตอนนี้จะเป็นสวนขระเจ้าเลยคนแต่ว่าข้าเจ้าย้ายอ,อุปยกลสมัยนั้นก็กลัวกันเนาะเพราะว่าหมู่บ้านงเรานี้ก็ยึดถืออาชีพป,ประเพณีผีประเพณีผีก็เทพตาขเนียมตายมาแล้วก็ฝังเนาะแบบนี้ก็คนยังกลัวเนาะเป็นไฮิญญาณก็ยังไม่ไปผุดไปเกิด